6124 Mazda 2ครับ เปลี่ยนลูกปืนล้อหลังครับ ปืนล้อหลังจะมีน็อตนี้4ตัวนะครับน็อตตรงนี้นะ4ตัว มีน็อตอย่างนี้อยู่เบอร์13ครับ4ตัวเบอร์13ครับ ต้องถอดต้องดุมมัน ตรงนี้มี ABS ด้วยนะ มองไงไม่เห็น ABS สายเบอร์บราอยู่นะโอ้ สายยาวเฟื่อยอยู่ ผ้าเบรกเหลือเยอะยังไม่หมดครับ มีถอดน็อต4ตัวก็ดึงออกมาเลยง่ายๆไอ้ตัวล่างจะเป็นเกลียวหยักๆมันเป็นเกลียวแฉกงี้นะ ต้องใช้ลูกบล็อกนี้ถอด ไอ้ตัวตรงจานเบรกนะตรงจานเบรกมัน เห็นยางมันซึมตรงไหน ซึมตรงกรองบ่
อ่างหรือเปล่า
เดี๋ยวส่องดูอีกทีนึง ทางนี้ไม่เสียครับ ทางนี้ดีตำหลักต้องถอดเป่าด้วยแต่วันนี้ขี้เกียจถอดให้รอเดียวพอ เดี๋ยวดูข้างนี้ก่อน มันเครื่องซึมครับ ตอนหน้าไม่ดังครับ ดูว่ารั่วตรงไหน โอ้มันซึมมาจากข้างบนหนุ่ม กรองไม่ใช่ครับกรองไม่มีอะไรเลยมีน็อตตัวเดียวเอง อันนี้ใช้นานยังคันนี้
ใช้นานแล้วครับ
นานแล้วเคยถ่ายน้ำมันเกียวโต้ไหม
ถ่ายแล้วครับเพิ่งถ่าย
ดีแล้ว โอ้รั่ว
เขาร่วมจากไหนครับเนี่ย
ไปกินท้องอ่างครับ
ตะเกียนนี่ใช่ไหมครับ
มาจากข้างบนด้วยไม่รู้ไม่ได้ใจดูดิ เฮ้ยจากข้างบนนู่นเหรอ นู่นเหรอ ฝาครอบวาล์วข้างบนมั่ง ไอ้ประเก็นไม่น่าใช่เนี่ยรั่วจากข้างบนนู่นเหรอ ถ่ายน้ำมันเกียวโต้ด้วยแล้วก็น้ำหม้อน้ำมาหลังมาถ่ายหม้อน้ำทิ้งน้ำอ่ะน้ำพวกนี้นะ
ครับผม
วันไหนว่างมาถ่ายมีแค่นั้นแหละเปลี่ยนน้ำยาใหม่ จริงให้เปลี่ยนปีละครั้งครับ ลูกหมากล่างพวกนี้เริ่มไปแล้วเนี่ยวันไหนมีงบมาทำเนี่ย หมากล่างนะขาดแล้วครั้งนี้เหมือนกันสายขวาขาดแล้วครับ ลูกหมากกันชักส่งเห็นไหมมองเองก็ได้นี่ตัวเนี้ยตรงไฟฉายขาดแล้วเหรอ แต่ถ้างบไม่พอเราก็ใช้ไปก่อน เช็คเบรกจะให้หมดหมดครึ่งหนึ่งก็ทิ้งเลยเบรก มันจะได้ไม่ต้องเกียร์จานไม่ต้องทำอะไรมัน อันนี้ไม่มีอะไรหรอก มันรั่วในรั่วมาจากข้างบนถ้าไม่เยอะช่างมันไว้งั้นแหละ ใช้ไปก่อน ไอ้ตรงนี้ก็รั่วตรงเซ็นเซอร์เกียร์นี่เห็นไหมนะนี่น้ำมันเกียร์ครับนี่ นี่รั่ว น่าจะเป็น O-ring มันตรงนี้นะมี O-ring อยู่ตัวหนึ่ง ไหนอารมณ์ดีค่อยทำแค่นี้อย่าไปซ่อมเยอะเข้าร้านอื่นมั่งมาทำไมร้านนี้เยอะ เอาเลยครับด้วยเหรอ ครับ อย่างต้นไม้ครับ อีกตัว 290นี่เอาฝั่งนี้ก็ได้นี่ นี่ฝั่งนี้นะครับ อันนั้นก็ได้เอาไปได้อยู่ อย่างนอกบ้านครับ จะคอยไหลหน่อย โอ้ย อี พวกนี้ต้องทำความสะอาดนะสำหรับต้องทำความสะอาดด้วยแบบเบรกเลือหนาอยู่ครับ อันนี้อยู่งี้ครับ เวลาถอดเปลี่ยนเบรกเนี่ยถ้าใส่ตรงนี้ยากให้ถอดล้อมางี้ก็ได้ สปริงนี้จะใส่ยากหน่อยสปริงนี้นะ ลางัด ไอ้ตัวนี้อยู่ข้างในต้องใส่ไปก่อนนะตัวนี้ตอนใส่เบรก แต่ถ้าถอดดุมล้อมางี้มันจะใส่เบรกง่ายเลยครับ ประกอบข้างนอกแล้วก็ยับยัดเข้าไปเลย สปริงนี้อยู่งี้นะสปริงเบรกมัน อยู่เงี้ยไม่มี ใส่ยากมากเนี่ย อันนี้ต้องใส่ก่อน ตัวยาวอยู่ข้างล่างนะตัวนี้นะ ยาวอยู่ข้างล่างเล็กอยู่ข้างบน ตัวตั้งอยู่นี้ ไอ้นี่น่าช่างน่าจะใส่มาผิดว่ะตัวนี้นะความจริงน่าจะไปข้างในนะ ว่ะเฮ้ยไม่ใช่มาข้างนอกถูกแล้วครับ มาข้างนอกถูกแล้วถ้าวิโก้ไปข้างในตัวนี้นะ เบรก มันจะมีชนตรงนี้ ครับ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 ผม ไม่ได้แล้วแค่ เบรกยางไม่รั่วสาย ABS ถอดตรงนี้ครับมีน็อตตัวเดียวนี่ตรงนี้แหละ มีน็อตเบอร์10ตัวเดียวครับง่ายๆไม่มีอะไรมากตรงนี้นะ ABS น็อตเบอร์10ตัวเดียวครับ แล้วก็สายไฟมานี้เข้านี้น่าจะเข้าไปข้างใน โชค อันนี้อยู่งี้อย่างงี้ ที่เขาใส่ตัวนี้ทำตัวนี้มาน่าจะเป็นมันถูกมั้งเวลาซ่อม ค่าใช้จ่ายไม่แพงครับเลยเขาก็เลยใส่งี้มา ถูก ตาไก่ยางครับ ครับผม
จะมาขอซื้อยางเก่า ทิ้งแล้วนะ
โอ้มีกี่เส้นเลยเอาไปทำอะไร
ทางไหนโซลาร์เซลล์อะครับ
โอ้ ดูร้านเขียวครับนี่ร้านเนี้ย
ไปดูแล้วเขาไม่มีครับ
ผมไม่มีอยู่ไม่กี่เส้นเอง
นั่นแหละได้เท่าไหร่ก็เท่านั้น ก็จะขายได้ไหมครับ
เดี๋ยวคอยแป๊บเดียวคอยถามน้องเขา ถามน้องชายเขามาแป๊บหนึ่ง เขาไปซื้ออะไรอยู่ นั่นแหละเมื่อกี้มีคนเอาไปอยู่สี่เส้นหนึ่ง ครับ เดี๋ยวคอยแป๊บหนึ่งครับ เอาไปเผาหรือทำอะไร
ทำ
อ๋อเป็นขามันนะ
ไฟโซลาร์เซลล์ขามันอ่ะเทปูนอ่ะครับทำเป็นเทปูน
เป็นขามันเฉยๆโอ้ ทำอะไรปักลงข้างล่างเลยก็จบ ปักลงไปเลยเลยไปไหน
ไม่เอาเหล็กธรรมดาเรานี่แหละเดี๋ยวมันนั่น
ปักแม่งลงไปพื้นเลย อะไรเดี๋ยวคอยน้องชายแป๊บนึง มีอยู่มีกี่เส้นอะนู่นนะมีอยู่5-6 เส้นมั้ง10 เส้นได้อยู่ เก็บไว้นานแล้วไม่ได้ขายครับ เบรกหลังครับ เอาโอ้เขามีน็อตตรงนี้ด้วยตัวหนึ่งสองตัว ไม่หลุดวะติดอะไรวะ โอ้ ตรงนี้มันถอดได้ครับ ถอดอันนี้แข็งอยู่ตัวนี้ติดไว้ติดเบรกอยู่ครับมันเลยไม่ออกมาจำได้ว่าหลุดมานะ ต้องหาน็อตคาไว้ครับ ว่ะอย่าลืมคาน็อตไว้ คาน็อตไว้เดี๋ยวมันหล่น หลุดหรอกครับ โอเคอยู่ละ หลังก็ทำไอ้ตัวหน้านะ ไอ้ลูกหมากตรงนี้มันเสียครับเนี่ยลูกหมากเนี่ยมองเห็นอยู่ยางมันขาดเห็นไหม ยางขาดเลยลูกหมาก ยางขาดแล้วหลังต้องทำนะยางตรงไฟเนี่ยครับเนี่ยขาดเห็นไหม ตรงนิ้วชี้ ยังไม่รวมแต่มันขาดเอาเปลี่ยนทิ้งครับ ถ้าเบรกไม่แน่ใจมองไม่เห็นถ้าเบรกหน้า ไม่รู้เลยเยอะเปล่าต้องถอดล้อดู ทางนี้ก็ขาด ทางนี้ก็ขาด โอ้ทางนี้ขาดเลยวะ ทางนี้ขาดเลยครับ นี่ยางขาดเลยนายเจ้าของรถไปไหน โอ้ เบรกน่าจะเหลือเยอะอยู่ โอเคครับเดี๋ยวขายยางเก่าโอ้ขายไงเราไม่เคยขายครับ อะไร ลาลูกโกน อะไรวันนี้ว่างงานครับ